สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำยำเห็ดเข็มทองทอดมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากเห็ดเข็มทองนะครับเราจะตัดตรงโคนมันออกนะครับเพื่อให้เวลาทอดมันจะได้เป็นแผลๆนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับอันนี้ไว้สำหรับทอดเห็ดนะครับผม ถ้าใครไม่มีสามารถใช้แป้งข้าวเจ้าแทนได้นะครับกรอบเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นพริกจินดานะครับปั่นน้ำปลานะครับน้ำมะนาวหอมแขกครับน้ำตาลนะครับ มะเขือเทศน้ำกระเทียมดองนะครับขึ้นฉ่ายนะครับอันนี้เป็นสต๊อกหมูสับนะครับวิธีทำมีในช่องโจ๊กนะครับแล้วก็ผักชีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราเอาเห็ดไปชุบน้ำก่อนนะครับแล้วก็มาคลุกกับแป้งทอดกรอบแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นำลงไปทอดด้วยน้ำมันร้อนๆนะครับ นี่นะครับจะได้เห็ดที่กรอบฟูเป็นแพแยกออกจากกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตักผักเอาไว้ก่อนนะครับ จัดจานรอได้เลยนะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำยำกันนะครับ เริ่มจากน้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็ตามด้วยสต๊อกหมูสับนะครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกปั่นนะครับ หรือว่าใครสะดวกโขลกก็ได้นะครับ สูตรนี้โจ๊กจะใส่พริกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพื่อให้รสมันจัดนะครับถ้าใครไม่ชอบเผ็ดลดพริกลงได้นะครับ นี่นะครับได้น้ำยำมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ตามด้วยหอมแขกครับ มะเขือเทศนะครับ คลุกเคล้าสักนิดนะครับให้สลดก่อน นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราจะโรยด้วยผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ คลุกเคล้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับก่อนจะไปตักราดบนเห็ดเข็มทองที่เราทอดกับกรอบเอาไว้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ จะได้น้ำยำแบบนี้แล้วนะครับ น้ำยำสูตรนี้สามารถเอาไปราดบน ผักอื่นๆหรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆที่ทอดกรอบก็ได้นะครับลองไปอะแดปดูได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาราดบนเห็ดแบบนี้นะครับ เราจะได้เมนูเห็ดที่กรอบ หอมอร่อยแล้วก็มีน้ำยำรสจัดจ้านนะครับคลุกเคล้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ หอมหอม วิธีทำง่ายมากนะครับ เมนูนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ เป็นเมนูยำที่ทำได้ง่ายๆอร่อย ส่วนผสมค่อนข้างน้อยนะครับ หาได้ตามตลาดทั่วๆไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จัดจานด้วยผักชีสักนิดนึงนะครับ ให้ดูน่าทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับ วันนี้โจ๊กต้องไปแล้ว ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ